สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้นะครับนี่ผมจะให้มาชมสภาพนะ นี่คือผม นี่โซ่นะหลังจากที่กลับจากเชียงรายนะระยะทาง มากกว่า1,200 กว่ากิโลนะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่สภาพโอ้เจอที่เจอน้ำมันซึมออกรองด้วยนะครับนะเห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วก็ จะมีผ้าเบรกหน้าที่มันหมดนะฮะ นี่คือรถยังไม่ล้างนะสภาพฮะ ก็จะมาล้างให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ท่อสภาพเละ ดู แมงยังติดอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ รถ สปอร์ตที่ผมคิดว่า เดินทาง ไปกับกลุ่ม touring กับ naked เป็นรถที่เหนื่อยที่สุดนะครับ แต่ถามว่าใช้ความเร็วได้ไหมก็ใช้ความเร็วได้ในช่วง เส้นทางตรงอุตรดิตถ์นะครับผมก็ซัดไปประมาณ230นิดๆนะครับ แต่รู้สึกว่า น่ากลัวเกินไปก็เลยเลิก แล้วก็ปัญหายอดนิยมของ 650R เจออีกแล้วนะครับนี่ ซึมอีกแล้วนะครับ จากเซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงนะน้ำมันเครื่องจะซึมตรงนี้ ค่อยแก้ไขแล้วกันนะครับ นี่สภาพ ดีนะนี่ที่ยังไม่เจอฝนนะ โอเคนะฮะ ผมก็จะใช้ น้ำยาตัวนี้นะฮะ นะครับสเปรย์ล้างโซ่ใช้ตัวนี้นะในการล้างนะ ผมจะฉีดทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆจะตั้งกล้องให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อน เห็นหรือเปล่านะ มันสุดแล้ว นี่นะฮะ โอเค เขาก็จะฉีดทิ้งไว้นะฮะสเปรย์ล้างโซ่ ล้างคราบเครื่องเลยฮะ ทิ้งไว้ก่อนนะฮะ สักครู่นะครับเพื่อน โอเคนะครับเมื่อ เขาบอกว่าทิ้งไว้ประมาณ2นาทีนะฮะมันก็จะกัดพวกคราบที่ดำๆออกนะฮะผมก็จะทำการ ขัดโดยการใช้แปรงสีฟันเก่านะเพราะว่าแปรงเขาเรียกว่าแปรง ล้างโซ่ผมไม่ได้เอามานะ ผมก็จะขัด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  ขัดก่อน ขัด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 นะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมตั้ง timelapse ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look
นี่นะครับหลังจากที่เราล้างโซ่เสร็จแล้วนะครับก็สภาพโซ่นะ ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะฮะเนี่ย อันที่จริงการล้างโซ่เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเกิดฝนตกก็ล้างสัปดาห์ละ1ครั้งก็ยังดีนะฮะถ้าเกิดเราใช้รถตลอดเพื่อป้องกันสนิมนะครับเพื่อนๆผมจะตั้งถ่ายทำแล้วไปนะผมจะล้างรถให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับไปชมกันเลยนะครับ
away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
นี่นะครับก็ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไม่รู้ว่าจะเรียกฝนหรือเปล่าดูฟ้ามืดครึ้มมาแล้วนะครับเพื่อน นี่ก็เบื้องต้นก็ล้างโซ่ล้างทำความสะอาดรถทั่วไปอ่ะ นี่ บักดำลูกพ่อนะครับ สภาพก็ ไม่รู้ว่ามันมืดหรือว่าความรู้สึกไปเองว่ามันใหม่นะ ก็ ดูเหมือนว่ามันใหม่มัน ใหม่สำหรับผมนะแต่อาจจะ ในวิดีโออาจจะไม่ใหม่สักเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับกับวิธีการ ล้างโซ่ของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ